ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับ ญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ ในการบรรยาย ญาติโยม ก็คงจะเปิดวิทยุมารอที่คลื่นนี้อยู่แล้ว ช่วงนี้อาตมากำลังให้ญาติโยมได้ ฟังเรื่องอานิสงส์ของการรักษาศีลห้านะ ซึ่งญาติโยมก็ได้ฟังไป หลายสูตรพอสมควร วันนี้โยมมาฟังอีกสูตรหนึ่งนะอยู่ในอิติวุตกะกุตกนิกายเล่มที่หนึ่งภาคที่สี่ สุขสูตรว่าด้วยผู้ปรารถนาสุขสามประการพึง รักษาศีล โยมอยากได้ความสุขไหม ถ้าโยมอยากมีความสุขสามประการเนี่ยโยมต้องรักษาศีลให้ได้นะ ศีลของพวกเราคฤหัสถ์ก็คือศีลห้านี่แหละโยมนะ จริงอยู่พระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วพระสูตรนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสแล้ว เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วว่า อันนี้สำนวนใน พระไตรปิฎก อิติวุตกะนี้จะจะขึ้นในลักษณะอย่างนี้นะคือ เวลาจะขึ้นต้นพระสูตรเนี่ย นะท่านจะไม่ได้ขึ้นว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเลยนะท่านจะขึ้นจริงอยู่สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัส ไว้อย่างนี้อันนี้เป็นสำนวนแล้วก็เป็น อ่าเรียกว่าอะไรดีเป็นอืม อ่า เรียกว่าอะไรก็นึกไม่ออกนะแต่ว่าการขึ้นต้นจะ ต่างจาก นิกายอื่นๆโยมนะ จะต่างจากนิกายอื่นๆคือจะขึ้น ขึ้นจริงอยู่เนี่ยคือ เป็นการ เอาพุทธพจน์มา มารองรับนะมารองรับนะ ท่านจะขึ้นจริงอยู่แม้ตอนตอนลงท้ายสูตรก็จะ ลงท้ายว่า จริงอยู่หรือว่าสมกับที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอะไรในลักษณะอย่างนี้นะ อันนี้อาตมาอธิบายก็ เพื่อไม่ให้โยมสงสัยนะ ไม่ให้โยมสงสัยว่าเอ๊ะทำไม มาขึ้นต้นในลักษณะอย่างนี้ซึ่งญาติโยมอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะนะ อันนี้ก็คงไม่มีปัญหาอะไรโยม จริงอยู่พระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสแล้วพระสูตรนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสแล้ว เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัณฑิตปรารถนาสุขสามประการนี้พึงรักษาศีล สามประการเป็นไฉน คือบัณฑิตปรารถนาอยู่ว่า ขอความสรรเสริญจงมาถึงแก่เราหนึ่ง ขอโภคสมบัติจงเกิดขึ้นแก่เราหนึ่ง เมื่อตายไปเราจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์หนึ่ง พึงรักษาศีลดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัณฑิตปรารถนาสุขสามประการนี้แลพึงรักษาศีล ความยกย่องสรรเสริญโยมคำล่ำลือว่า คนนั้นๆเป็นคนมีศีลได้รับ นะ เลื่อนขั้นนะเลื่อนขั้นเลื่อนยศ นะเลื่อนขั้นเลื่อนยศสังคมยอมรับ ชื่อเสียงที่ดี เขาก็พูดถึงนะ ว่าเราเป็นคนมีศีลเป็นคนที่ ศีลงามอะไรในลักษณะอย่างเนี้ย อันนี้ก็เป็นความจริงโยมอาตมาก็เชื่อนะ ว่าคนที่มีศีลเนี่ยใครติเตียนไม่ได้ คนทำดีเนี่ยไม่มีใครติเตียนหรอกโยม ก็จะติเตียนจริงๆก็คือติเตียนคนทำชั่วนะสังเกตดูก็ได้โยม นะคนลักทรัพย์กับคนไม่ลักทรัพย์เนี่ย หรือว่าคนฆ่าสัตว์กับคนไม่ฆ่าสัตว์เนี่ย เขาจะชมใครเขาจะติใครใช่ไหม อันนี้เหมือนกับโยมได้ฟังมาเมื่อวันก่อนที่ พระองค์ทรงอุปมาเหมือนกับ คนที่คือพระราชาจะจับได้ แล้วก็สั่งประหารเนรเทศเนี่ย เขาจับใครโยมเขาเนรเทศใคร ส่วนมากจับเนรเทศคนที่ไม่มีศีลทั้งนั้นเลยโยมอันนี้ก็เหมือนกันนะ ความยกย่องสรรเสริญเนี่ยก็จะมีแก่เราผู้มีศีลนะ แล้วก็โภคสมบัติ จงเกิดขึ้นแก่เราเนี่ยคนที่มีศีลจะหาสมบัติ ได้โดยง่ายหาทรัพย์ได้โดยง่ายหาโภคทรัพย์ได้โดยง่าย เพราะว่าศีลจะช่วยคุ้มครอง รักษา ศีลจะไม่เบียดเบียนทรัพย์ นะศีลจะไม่เบียดเบียนทรัพย์ของเขา ศีลจะช่วยสนับสนุนเกื้อกูล ให้ทรัพย์ของเขาเกิดขึ้นได้ง่ายเกิดขึ้นได้ไวทั้งในปัจจุบันชาตินี้ ทั้งในอนาคตชาติหรือชาติหน้านะ อันนี้โยมลองทำดูเถอะโยมทีนี้เมื่อตายไปเราจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์นี้แน่นอนชัดเจนเลย ว่าบุคคลที่จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ได้ จะต้องอาศัยการรักษาศีลเพราะว่า ศีลนั้นถือว่าเป็นคุณธรรม ขั้นสูงขึ้นมาพอสมควรเป็นจิตใจที่ มีเมตตากรุณาเป็นจิตใจที่ประเสริฐเป็นจิตใจที่เลิศเพราะว่าไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ทำร้ายผู้อื่น เมื่อตายไปแล้วก็ได้เกิดในที่สูง คือสุคติ โลกสวรรค์นะ สมกับที่ ในบทสรุปศีล นะที่พระ ให้ศีลโยมนะ ที่ว่าสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทานะ ศีลทำให้เกิดในสุคติแล้วก็ศีลทำให้เกิดโภคทรัพย์นะ นี่โยมก็ลองพิจารณาดูนะโยมเมื่อปรารถนาสุขเนี่ย ควรจะรักษาศีล พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัส เนื้อความนี้แล้วในพระสูตรนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสคาถาประพันธ์ดังนี้ว่า นักปราชญ์ปรารถนาสุขสามประการคือความสรรเสริญหนึ่ง การได้โภคทรัพย์เครื่องปลื้มใจหนึ่ง ความบันเทิงในโลกหน้าหนึ่ง พึงรักษาศีล ถ้าว่าบุคคลแม้ไม่กระทำความชั่ว แต่เข้าไปเสพบุคคลผู้กระทำความชั่วอยู่ไซ บุคคลนั้นเป็นผู้อัน บุคคลพึงรังเกียจ ในเพราะความชั่ว และโทษของบุคคลผู้เสพคนชั่วนี้ย่อมงอกงาม อันนี้ท่าน ก็สรรเสริญ นะท่านก็สรรเสริญการรักษาศีลเพื่อให้ได้มาซึ่งความสุขสามประการนั้น พระองค์ก็ทรงตรัสเสริมไป ตรงที่ว่า เมื่อเรามีศีลดีแล้วเนี่ยเราอย่าไปคบคนชั่วคนไม่มีศีลไม่มีธรรมนะ เพราะว่าถ้าเราไปคบเขาเนี่ย เราก็จะถูกรังเกียจถูกติเตียนจากคนอื่นด้วยเพราะว่าอาศัยการเสพคนชั่วของเรา เราจึงไม่ควรคบสนิทสนม กับคนชั่วหรือว่ากับคนพาลนะนะ บุคคลย่อมกระทำบุคคลเช่นใดให้เป็นมิตร และย่อมเข้าไปเสพบุคคลเช่นใดบุคคลนั้นแลเป็นผู้เช่นกับด้วยบุคคลนั้นเพราะว่าการอยู่ร่วมกันเป็นเช่นนั้น คนชั่ว ซ่องเสพบุคคลอื่นผู้บริสุทธิ์โดยปกติอยู่ ย่อมทำบุคคลอื่นผู้บริสุทธิ์โดยปกติที่ซ่องเสพตน ให้ติดเปื้อนด้วยความชั่วเหมือนลูกศรที่แช่ยาพิษ ถูกยาพิษติดเปื้อนแล้วย่อมทำแล่งธนูย่อมทำแล่งลูกศรซึ่งไม่ติดเปื้อนแล้วให้ติดเปื้อนด้วยยาพิษฉะนั้น อืมอันนี้ท่านก็ให้เราห่างๆคนชั่วไว้โยมนะ นะแม้เราจะไม่ใช่คนชั่วเราเป็นคนดีอยู่แต่ว่าเราไปคบคนชั่วท่านก็บอกว่า ความชั่วนั้นมันก็จะมาติดเราด้วยนะ คล้ายๆกับบุคคล คล้ายๆกับลูกศรน่ะนะ ลูกศรที่ติดยาพิษเนี่ย แต่แหล่งของธนู มันไม่ได้ติดยาพิษนะโยม แต่ว่า ลูกศรมันก็เอายาพิษ มา แปดเปื้อนแล่งธนูได้ด้วยนะฮะเหมือนเราไม่ใช่คนชั่วแต่เราไปคบคนชั่วเนี่ย นะความชั่วก็อาจจะมาตกมาถึงเราได้นะ นักปราชญ์ไม่พึงเป็นผู้มีคนชั่วเป็นเพื่อนเลย เพราะความกลัวแต่การเข้าไปติดเปื้อน คนใดห่อปลาเน่าไว้ด้วยใบหญ้าคาแม้หญ้าคาของคนนั้น ย่อมมีกลิ่นเหม็นฟุ้งไป การเข้าไปซ่องเสพคนพาลย่อมเป็นเหมือนอย่างนั้น ส่วนคนใดห่อกฤษณา ไว้ด้วยใบไม้ แม้ใบไม้ของคนนั้นย่อมมีกลิ่นหอมฟุ้งไป การเข้าไปซ่องเสพ นักปราชญ์ย่อมเป็นการเข้าไปซ่องเสพนักปราชญ์ย่อมเป็นเหมือนอย่างนั้น เพราะเหตุนั้นบัณฑิต รู้ความสำเร็จ ผล แห่งตน ดุจห่อใบไม้แล้ว ไม่พึงเข้าไปเสพอสัตบุรุษ พึงเสพสัตบุรุษ เพราะว่าอสัตบุรุษย่อมนำไปนรก สัตบุรุษย่อมให้ถึงสุคติ เนื้อ ความแม้นี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วเพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วฉะนี้แล สุขสูตรที่เจ็ด ก็จบ โยม อันนี้โยมฟังก็เข้าใจง่ายแล้วนะ อยากได้สุขสามประการให้รักษาศีลโยมนะ อันนี้อาตมาก็คงจะ ไม่ต้องอธิบายมากนะในตอนสุดท้าย ท่านก็สรรเสริญการคบบัณฑิตโยมไม่คบคนพาลอเสวนาจะพาลานังเนี่ย ปัณฑิตานันจะเสวนานะคือว่า บุคคลไม่ควรคบคนพาลแต่ว่าควรไปคบหากับ บัณฑิตคบคนพาลก็เหมือนกับเอาใบหญ้าคาไปห่อปลาเน่า หญ้าคาก็แปดเปื้อนปลาเน่า มีกลิ่นเหม็นด้วยทั้งๆที่หญ้าคาไม่เหม็นโดยธรรมชาตินะ แต่หญ้าคาเหม็นก็เพราะ ปลาเน่ามันทำให้เหม็นโยม นะ บัณ บุคคลห่อกฤษณา บุคคลห่อใบไม้ด้วยกฤษณาโยม นะ ที่จริงใบไม้มันก็ไม่หอมหรอกแต่ว่าเอาใบไม้ไปห่อกฤษณาเนี่ย กฤษณามันก็เป็นของหอมโดยธรรมชาตินะ มันก็ทำให้ใบไม้นั้นหอมไปด้วยฉันใดก็ดีโยม บุคคลแม้ไม่ไม่ได้เป็นบัณฑิตนะแต่ว่าเข้าไปคบหากับบัณฑิต เขาก็ได้รับความยกย่องสรรเสริญเพราะเหตุแห่งการเข้าไปคบหาบัณฑิตนั้นด้วยเพราะว่า บัณฑิต จะพา บุคคลที่มาคบตนเนี่ย ให้เข้าถึงสุคติ เนี่ยจะต่างกัน ต่างกันจากคนพาลนะ คนพาลคนพาลหรืออสัตบุรุษเนี่ย จะพาคนที่มาคบตน ไปสู่นรก โยมมาคิดดูสิ คนพาลก็พาทำบาปทำกรรม พาทำชั่ว พาผิดกฎหมายบ้านเมือง พา ให้เข้าไปข้องเกี่ยวกับอบายมุขในสิ่งที่ไม่ดีไม่งามต่างๆพวกนี้ นะเป็นนิสัย ของคนพาลของ อาสัตบุรุษทั้งนั้นแหละ เราไปคบเขาเนี่ยเราก็อาจจะ มีโอกาสเข้าไปติดกับอบายมุข หรือว่า เข้าไปทำบาปทำกรรมร่วมกับคนพาลด้วยคนพาลก็จะนำเราไปสู่นรก แต่บัณฑิตหรือสัตบุรุษเนี่ย เป็นคนมีศีลมีธรรมะ ก็จะแนะนำเราชักชวนเราให้ทำในสิ่งที่ดีงาม นะสิ่งที่ เมื่อเราได้ทำสิ่งที่ดีงามตามบัณฑิต ตามสัตบุรุษ สัตบุรุษก็จะพาเราเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์โยมเนี่ยสรุปตรงนี้ ถ้าโยมฟังแล้วก็นำไปพิจารณานะโยมเพื่อชีวิตที่ดีงามของตัวเองเอาละโยมจบไว้ที่เพียงเท่านี้ สำหรับสูตรนี้นะ เวลายังพอมีเหลืออยู่นะโยมเดี๋ยวโยมฟังเรื่องของ อานิสงส์ของการรักษาศีลนะการทำดี ที่ให้ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์นะ เป็นการสนับสนุน พระสูตรที่โยมได้ฟังมาเมื่อกี้นี้ว่าบุคคลที่มีศีลนั้น เมื่อละโลกนี้แล้วเนี่ย ก็จะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เรื่องของสุมนาเทวีโยม อาตมาอาจจะอ่านเร็วนิดหนึ่งนะ ข้อความเบื้องต้นพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภนางสุมนาเทวีตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า อิทะนันทติเปจตินันทติเป็นต้น อบรมลูกหลานให้รับหน้าที่ของตนความพิสดารว่าภิกษุสองพันรูปย่อมฉันในเรือนของอนาถบิณฑิกะ เศรษฐีในกรุงสาวัตถีทุกวัน ในเรือนของนางวิสาขามหาอุบาสิกาก็เช่นนั้นก็บุคคลใดๆในกรุงสาวัตถี เป็นผู้ปรารถนาจะถวายทานบุคคลนั้นๆต้องได้โอกาส ของท่านทั้งสองนั้นก่อนแล้วจึงทำได้ ถามว่าเพราะเหตุไร ตอบว่าเพราะคนอื่นๆถามว่า ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีหรือนางวิสาขามาสู่โรงทานของท่านแล้วหรือ เมื่อเขาตอบว่าไม่ได้มาย่อมติเตียน แม้ทานอันบุคคลสละ ทรัพย์ตั้งแสนแล้วทำ ว่านี้ชื่อว่าทานอะไรเพราะท่านทั้งสองนั้น ย่อมรู้จักความชอบใจของภิกษุสงฆ์และกิจอันสมควรแก่ภิกษุสงฆ์ เมื่อท่านทั้งสองนั้นอยู่พวกภิกษุย่อมฉันได้ตามความพอใจทีเดียว เพราะฉะนั้นทุกๆคนที่ประสงค์จะถวายทานจึงเชิญท่านทั้งสองนั้นไป ท่านทั้งสองนั้นย่อมไม่ได้เพื่อจะอังคาสภิกษุทั้งหลายในเรือนของตนด้วยเหตุนี้ เพราะเหตุนั้นนางวิสาขาเมื่อใคร่ครวญว่าใครหนอแล จักดำรงในหน้าที่ของเรา เลี้ยงภิกษุสงฆ์เห็นธิดาของบุตรแล้วจึงตั้งเขาไว้ในหน้าที่ของตน นางอังคาสภิกษุสงฆ์ในเรือนของนางวิสาขานั้นอ๋ออันนี้ก็ เป็น โอ้โหโยมเนาะอาตมาก็อ่านมายาวเลยเนี่ย อนาถบิณฑิกะเศรษฐีแล้วก็นางวิสาขาเลี้ยงภิกษุสงฆ์ ถวายอาหารเป็นนินิตยภัตนะโยมนะ วันละ สองพัน ที่ สองพัน รูปทุกวันเลยโยม อันนี้ท่านบอกว่าคนอื่นเนี่ยเวลาจะถวายทานจะต้องมาเชิญ ทั้งสองคนนี้ไปร่วมนะโยมนะ ถ้าไม่เชิญไปร่วมนี่เขาจะถือว่างานนั้นไม่เป็นมงคลนะ เพราะว่า ทั้งสองคนนี้เป็นเป็นใหญ่ในการ เรียกว่าดูแลภิกษุสงฆ์จำนวนมากโยมแล้วก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงเป็นผู้ที่มีคุณธรรม ประจำเมืองนั้นจะต้องเชิญท่านทั้งสองนั้นไปร่วมงาน ถ้าใครไม่เชิญท่านทั้งสองไปร่วมงานเนี่ยแม้จะ บริจาคทัพบริจาคทรัพย์มากมายนี่เขาก็จะตำหนิว่าเอ้ยนี้ว่าทานอะไรกันเนี่ย ทำไมจึงไม่ ทำไมจึงไม่ เชิญท่านทั้งสองนั้นมาร่วมด้วยอันนี้เขาก็จะ ตำหนิในลักษณะอย่างนั้น ทีนี้ ท่านก็บอกว่าคนทั้งสองนี้ ไปร่วมงานบ้านอื่นบ่อยจนไม่มีเวลาที่จะมาดูแล การถวายทานในเรือนของตนเองนะ จึงได้ อบรมลูกหลานสอนลูกหลาน ให้มารับผิดชอบในการ ทำหน้าที่ ดูแลอุปถากพระ พระสงฆ์ที่เข้ามาฉันในบ้าน ของแต่ละคนนะนะโยมนะ นางวิสาขาก็ได้มอบหมายให้หลานสาวโยม ธิดาของบุตรเนี่ยก็คือหลานสาว ให้รับผิดชอบหน้าที่ในการเลี้ยงดูภิกษุสงฆ์ ในเรือนของนางวิสาขาโยม ถึงท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีก็ตั้งธิดาคนใหญ่ ชื่อมหาสุภัทธาไว้ ก็นางมหาสุภัทธานั้น ทำการขวนขวายแก่ภิกษุทั้งหลายอยู่ และฟังธรรมอยู่ เป็นพระโสดาบันแล้วได้ไปสู่สกุลแห่งสามี อืมโยม อันนี้ก็เป็น ลูกสาวนะ อนาถบิณฑิกาเศรษฐีเนี่ย ก็ตั้ง ลูกสาวคนโตไว้โยม ก็ตั้งไว้ใน ตำแหน่งหน้าที่ ในการ อุปถากพระนะโยม แล้วก็นางก็บรรลุเป็นพระโสดาบันด้วยนะ นางมหาสุภัทธาเนี่ยบรรลุเป็นพระโสดาบัน แล้วก็ได้แต่งงาน คือเมื่อบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วจึงได้แต่งงานไปอยู่บ้านของสามีนะ แต่นั้นท่านอนาถบิณฑิกะก็ตั้งนางจุลสุภัทธาแทนนี่คือน้องสาว แม้นางจุลสุภัทธานั้นก็ทำอยู่อย่างนั้นเหมือนกันเป็นพระโสดาบันแล้วไปสู่สกุลแห่งสามี ลำดับนั้นอนาอนาถบิณฑิกะจึงตั้งธิดาคนเล็ก ชื่อว่าสุมนาเทวีแทนเอาโยม แต่ละคนเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ที่ มีศีลมีธรรมะโดยเฉพาะ พระโสดาบันน่ะจะมีศีลห้าที่บริสุทธิ์ทุกคนเลยโยม นางสุมนาป่วยเรียกบิดาว่าน้องชายอันนี้ลูกสาวคนเล็กนะ ก็นางสุมนานั้นฟังธรรมแล้วบรรลุสกทาคามิผลโอ้โยม สกทาคามิผลนี้ มีคุณธรรมสูงกว่าพระโสดาบันนะ ยังเป็นกุมาริการุ่นสาวอยู่เทียวอืมอาจจะอายุยังไม่ถึงยี่สิบนะโยม กระสับกระส่ายด้วยความไม่ผาสุก เห็นปานนั้น ตัดอาหารตัดอาหารนั่นคือว่าทานข้าวไม่ได้แล้วโยม มีความประสงค์จะเห็นบิดาจึงให้เชิญมา ท่านเศรษฐีนั้นพอได้ยินข่าวของธิดา ในโรงทานแห่งหนึ่งก็มาหาแล้วพูดว่าเป็นอะไรหรือแม่สุมนา ธิดานั้นตอบว่าอะไรเล่าน้องชายโอ้แสดงว่า นางก็ป่วยหนักพอสมควรโยม ทีนี้ อนาถบิณฑิกะก็ถามว่าเจ้าเพ้อไปหรือแม่ ไม่เพ้อน้องชายโอ้โยม เศรษฐีก็ถามว่า เจ้ากลัวหรือแม่ไม่กลัวน้องชาย แต่พอนางสุมนากล่าวได้เพียงเท่านี้ก็ได้ทำกาละแล้ว ตายแล้วโยมสิ้นใจนะคงจะป่วยหนัก โอ้อายุยังไม่ถึงยี่สิบเลยโยมเนี่ยยังอยู่ในรุ่นสาวนะ ยังไม่ได้แต่งงานเลยโยมนะแต่ว่านางเป็นคนที่มีศรัทธา เป็นอนุชาตบุตรเป็นคนดีตามพ่อตามแม่นะเรียกว่าอนุอนุชาตบุตรเนี่ย แต่เหตุที่นางอายุสั้นก็คงจะเป็นด้วยวิบากกรรมของ การผิดศีลข้อ ที่หนึ่งโยมฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไว้มากแหละในชาติก่อนๆในชาตินี้จึงได้เกิดมาเป็นคนมีอายุสั้นนะคืออายุยังไม่ถึงยี่สิบก็ป่วยตายแล้วโยม ท่านเศรษฐีผู้เป็นบิดา ร้องไห้ ไปทูลพระศาสดา ท่านเศรษฐีนั้นแม้เป็นพระโสดาบันก็ไม่อาจจะกลั้นความโศกอันเกิดในธิดาได้ โอ้โยมลูกสาวสองคนก็จากบ้านไปอยู่กับตระกูลสามีเนาะ ลูกสาวคนเล็ก ผู้ทำหน้าที่ในการดูแลพระสงฆ์ ที่มาฉันบ้านของตัวเองก็ได้ป่วยล้มตายจากไป ความโศกก็ทับถมจิตใจเป็นเรื่องธรรมดานะโยมความโศก เกิดแต่สิ่งอันเป็นที่รักโยมถ้าไม่รักก็ไม่โศกนะโยม โยมฟังมาถึงตรงนี้แต่มาก็ได้มองดูเวลาแล้วนะ ตั้งใจจะอ่านให้โยมฟังให้จบนะตอนแรกคิดว่าจะอ่านเร็วๆนะ แต่กลัวว่าโยมฟัง ไม่เพราะนะฟังเร็วเกินไปไม่เพราะ อาตมาก็เลยเออเอาธรรมดานี่แหละนะไม่จบก็ไม่จบ ไม่จบญาติโยมก็จะได้ติดตามรับฟังใหม่ในวันต่อไปโยมเอาละวันนี้เวลาหมดลงแล้ว อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยาย ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญก็เจริญพร